Welcome to us.
เกม osu! อีกแล้วใช่ไหมพูดตรงๆเลยดีกว่าเกมนี้เป็นเกมที่ผมได้ลองเล่นมา สี่ ปีแล้วนะเล่นอยู่สองโหมดนะครับก็มีโหมด Mania กับโหมด Standard ซึ่งแม่งเปิดโลกผมมากเกมนี้ในตอนนั้นนะในตอนนี้ก็เบื่อละมาเริ่มกันที่โหมด Mania ของผมเลยดีกว่าโหมด Mania เป็นโหมดที่ผมชอบมากๆนะแบบชอบเลยก็คือแม่งสนุกอะก็คือมันจะกดตามลูกศรอย่างเงี้ยแบบเนี่ยที่มันไหลลงมาเนี่ยเห็นไหมจะกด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 ตามกดตามต้องกดให้ทันนะคือถ้ากดพลาดเมื่อไหร่ก็ตายไงเออโหมดนี้เอาไป เก้า คะแนนเต็ม สิบตอนอีกโหมดหนึ่งโหมด Standard ก็ลากเมาส์ลากเมาส์กดตามจังหวะเหมือนเดิม สนุกไหม สนุกสนุกกว่าโหมดตะกี้อีกอันนี้เอาไป สิบ ก็ความสนุกมันอยู่ที่ลากไปลากมาลากซ้ายลากขวาลากบนล่างขึ้นลงซ้ายขวาแม่ง นั่งเมมด้วยเออประมาณนั้นนะไม่มีเหี้ยอะไรหรอกก็แค่นั่งเมมไม่ใช่ซึ่งมันช่วยเรื่องเกมยิงปืนด้วยนะใช่เพื่อหลายๆคนไม่รู้นะเว้ยคำถามที่ผมได้เห็นมาเนี่ยเยอะมากเลยนะเกี่ยวกับมันช่วยเรื่องเกมยิงปืนไหมครับมันช่วยไหมก็ผมไปอ่านคอมเมนต์อื่นๆแบบในคลิปอื่นมาประมาณนี้นะครับก็มีคนสงสัยกันเยอะวันนี้ผมก็จะมาพูดด้วยเลยดีกว่าว่ามันช่วยไหมก็ในมุมมองของผมนะผมมองว่ามันช่วยครับแต่มันไม่ได้ช่วยแบบตรงจุดขนาดนั้นนะต้องขอบอกกันเลยว่าไอ้เกมเนี่ยมันเป็นคนละแนวกันนะเว้ยคือ osu! มันเป็นแนว rhythm ใช่ไหมแต่เกมยิงปืนเป็นแนว เอฟ พี เอส ก็ถ้าคุณฝึกในเกม osu! เนี่ยมันก็จะเป็นการลากเมาส์ไงไปตามจุดต่างๆมันก็ให้อารมณ์เหมือนการแบบลากเมาส์เพื่อไป aim ศัตรูในเกมยิงปืนนะนะก็เหมือนคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าเราจะไม่ได้ game sense เกมยิงปืนอ่ะมันก็ต้องมี game sense ด้วยไงในการเล่นใช่ไหมล่ะซึ่งเราก็จะได้ aim มาแต่ในเรื่อง game sense เราก็ไม่ได้ก็ต้องไปฝึกในเกมจริงนะผมว่าฝึก Aim Lab หรือ Kovaak จะดีกว่านะว่ามันดูตรงจุดมากกว่านะครับก็ถ้าเล่น osu! เพื่อเอาความสนุกสนานก็เล่นได้ครับผมในคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละคลิปมันแบบเริ่มสั้นลงเรื่อยๆแล้วมันขี้เกียจขออภัยคนดูทุกคนด้วยนะครับ ถ้ามาดูคลิปนี้ก็ดูคลิปนี้เยอะๆนะจะได้เป็นกำลังใจให้ผมผมจะไม่ผ่านกฎ YouTube เลย หยุดร้องไห้คลิปนี้มีแค่นี้แหละครับซึ่งคลิปนี้ผมขอไม่มากขอแค่สิบไลค์นะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับผมบ๊ายบาย